ของบังลียะลาครับวันนี้บังลีก็มาเชียร์อยู่ที่มุมด้วย
เคมอเตอร์ครับ
ดูประวัติเล็กน้อยนะครับไฟแดง69 ครั้งชนะ 50 แพ้ 18 เสมอ 1 ครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ1 70 ครั้งชนะ 60 แล้วก็แพ้ 10 ครั้งครับ
วันนี้เรามีพี่น้องสองคู่นะครับที่ชกในรายการมวยมันส์สนั่นเมืองครับ เกมเปิด
เคมอเตอร์นะครับผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดบริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์พร้อมด้วยบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดครับรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดนะครับงานรับเหมาก่อสร้างขอบคุณมวยเด็ด789นะครับพร้อมด้วยบริษัทวันของโอมจำกัดจำหน่ายโทรศัพท์มือถือปลีกและส่งโดยคุณโอม MBK ครับโทรที่ 063-965-2824 ขอขอบพระคุณครับ
สนใจโทรศัพท์มือถือรุ่นไหนก็ติดต่อพี่โอม MBK ได้เลย
แม่พี่ชูชีพรุ่นรายการนี้ชูชีพตรีบอกว่ารุ่นรายการนี้เอาต่อยมาเตะไป เอาขยับอีกนี่แหละจัดแบบนี้แฟนซิสาซิ
ใครจะได้เข็มขัดครับแหมตื่นเต้นแล้วก็ยืน
มาโอ้โหยวนทอดแหทีเดียวล้มเลยนะครับ โอ้นี่แหละครับจับแล้วเตะตัดล่างนี่
ขอบคุณนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์มาลูกนี้ลูกเก่งเลยครับสายเลือดอ่ะหนึ่งไม่สนครับลุกขึ้นมาเปิดเกมลุยบุกเข้าไปโอ้โหดูครับมาท่อแบบไหนครับบูกับบุญบูกับบุญตีหน้ายักษ์เข้าขู่เลยครับหนึ่ง
ยกนี้นี่ดูว่าจะเสริมกำปั้นเพิ่มขึ้นมานะครับหนึ่งเอราวัณชื่อสั้นๆครับหนึ่งไม่ใช่ที่สองครับซ้ายหน้าพยายามจะสวนด้วยแข้งซ้ายเหมือนกันนะครับสายเลือดออกอาวุธกันไวมากๆครับมีตั้งแขนไล่แขนเอาขวางหน้าดูครับดูเพลงเข่าหนึ่งนี้ว่ากันว่าเป็นนักเลงเข่าอีกคนหนึ่งครับตีได้ไหมครับ
มาอะไรนะก็
ครับบูกับบุญนะครับ มุมแดงนี่ประเภทวิชาตัวเบาครับบุญครับใช้สมองชกส่วนน้ำเงินใช้ลูกหนักพละกำลังบดบี้เข้าไปบูตีได้ไหมถ้าตีไม่ได้กรรมการดอนชัยกดแยกเลยครับ
นี่แหละชิงในรุ่นซูเปอร์แบนตัมนะครับ122 ปอนด์เอา หรือว่าจูเนียร์เฟเธอร์เวทนะครับ เอาซ้ายไปซ้ายไป มา เอาตัดล่างโอ้ล้มไปเลยนะครับในรุ่นนี้
ออกอาวุธกันเร็วมากครับเอาหมัดมาครับจังหวะก้มหลบเสียวเลยนะครับ ตีได้ไหมพยายามจะป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับสายเลือดวันนี้น้องชายพลาดท่าไปแล้วครับหมัดสวนไปครับโอ้ยคู่นี้นี่ขับเคี่ยวกัน
เริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดนะครับรับออกแบบติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรที่0860ตอง2ตอง8มวยเด็ด789บริษัทวันของโอมจำกัดนะครับจำหน่ายโทรศัพท์มือถือปลีกและส่งโดยคุณโอม MBK โทรที่063 965 824 ขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อครับมาบีบหัวใจกันต่อครับคู่เอกนำรายการของเรานะครับยกนี้ยกที่4ครับเข็มขัดซุปเปอร์แบนตัมเวท122 ปอนด์ที่ว่างช่อง True for You เป็นเดิมพันครับแชมป์คนเก่าก็คือดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับสละแชมป์หนึ่งพยายามจะตัดเวทีให้แคบครับสายเลือดยังใช้ฝีมือตีนซ้ายหน้าดีไปก่อนหนึ่งเล็กเล็งมาต่อยลำตัวครับ
มาบุกหนักหนึ่งต้องบุกใส่เลือดเอาชิงชก
อาจจะทำให้เจ้าสายเลือดครับมองเห็นหมดครับโอ้โหตอนนี้ลัดมัดเอาไว้เลยครับสายเลือดแต่ว่าเวลายังเหลืออีกพอสมควรครับ หนึ่งต้องเดินให้เร็วครับเดินเร็วขึ้นคนละแข้งคนละแข้ง
ต้องลงทุนโดนไปก่อนนะครับหนึ่งมาแต่ว่าลูกถีบนี่แหละครับโอ้ลูกชายจอมถีบสายฟ้าพยายามจะถีบสกัดนะครับ หนึ่งมาหาตัวเจอไหมครับล็อกล็อกเอาล็อกโอ้โหเจอกดคอพับคออ่อนไปอีกครับ
แม่แต่ต่อยเหมือนคุณพ่อเลยว่างั้นเถอะ ฟ้าสุชนสิทธิโอนะครับจอมถีบสายฟ้าเลยทีเดียวนะครับไฟแดงสายเลือดอ้าวดูดิอ้าวซ้ายไป แม่ ดูดิพอ แกล็อกไว้เสร็จเลยนะครับขวางด้วยเลยทีเดียวตีไม่ได้หนึ่ง โอ้โห ในรุ่นซูเปอร์แบนตัมนะครับหรือว่าจูเนียร์เฟเธอร์เวทในน้ำหนัก122ปอนด์เอ้าโหดูดิ โอ้ต่อยแบบคุณพ่อเลยอ่ะ โอ้ฟ้าสุชนสิทธิโอนะครับลูกถีบมีจอมถีบสายฟ้าด้วยนะครับคุณพ่อเอา
อ่ะ ว่าแต่ว่าเวลามันยังเหลือเวลามันยังเหลือนี่เพิ่งปลายยก4นะครับเพิ่งปลายยก4ครับ อ่ะ หนึ่ง ตอนนี้แกก็ เปิดเกมเต็มกำลังแล้วครับโอ้โหแต่ว่าดู สาย เดินแล้วก็ควงกำปั้นเข้าไปเลยครับหนึ่งนี่แหละครับ สายโลหิตก็3นาทีที่เหลือนี่แม่พลาดไม่ได้เหมือนกันครับแม่พลาดขึ้นมาสักนับหนึ่งนี่ยุ่งเลยนะคุณออส
ต้องเปลี่ยนเป็นหมัดกับศอกแล้วครับ วันนี้เพลงเข่าของหนึ่งนี่ดูว่าทำอันตรายสายเลือดไม่ได้ครับ โอ้โหวันนี้แก ออกซ้ายออกขวาก้มไปก้มมาหาตัวยากเหมือนกันนะครับนักชกที่จะต่อยกับสายเลือดนี่ต้องมาบดให้ยุบให้ได้เลยครับ
อ้าววันนี้จะขอบคุณนะครับนึกถึงโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้นะครับเป็นผู้ให้ตลอดว่างั้นเถอะท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านนี้ไม่ต้องห่วงเลยขอให้นักมวยขยันและซ้อมดีๆถึงเท่านั้นนะครับแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องกำลังใจนี่ก็จากท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับ แล้วก็ชูชีพตรีโภคานี่คนรักบ้านเกิดด้วยดูรายการนี้ไม่เคยขาดอุทัยด้วยนะอุทัยทัพอาสาดร.ช้างด้วยอ้าวลุ้นไปแม่ดูลูกนี้โอ้โห ไวจริงๆสายเลือดนะครับบอรุ่งโรจน์เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับก็จะมีการประกาศคะแนนด้วยนะในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทหรือว่าจูเนียร์เฟเธอร์เวทนะครับในน้ำหนัก122 ปอนด์นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณหลายๆฝ่ายนะครับทั้งอาจารย์ซินด้วยนะต้องขอบคุณในห้างวินัยวีระผู้ชงด้วยเลยนะครับอ้าว
แต่ว่าอีกนาทีกว่าๆครับ โอ้โหแกประเภทไม่ยอมแพ้อยู่แล้วแหละครับหนึ่งแต่ว่าโอ้ หาตัวยากจริงๆตอนนี้ครับสายเลือด ตามชื่อเลยครับ สายเลือดของ ยอดมวยถ้วยพระราชทานแล้วครับฟ้าสุชนสิทธิ์โออ้าวแต่ว่าเอามิงครับเลือดมาแล้วครับเยอะด้วยครับ
เออ โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ แม่โอ้ย เหลือเกือบนะโอ้ปลายยกแล้วนะครับ อย่านะอย่านะ อย่านะฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกไปไม่ได้ยังไงอย่านะอย่านะ อย่านะไฟแดงสายเลือดนะครับ น้ำเงินหนึ่งแม่เลือดออกเยอะเหมือนกันนะแต่ว่า ยกห้าแล้วนะครับยกห้าแล้วอ่ะ เหลืออีกไม่ถึงนาทีนะครับแม่เลือด สาดมาเต็มหน้าอกของฝ่ายแดงสายเลือดนะบอรุ่งโรจน์น้ำเงินหนึ่งเอราวัณคู่นี้เป็นโอ้โหลูกดีว่าหันหลังนะครับโอ้โหเลือดออกแต่ยังไม่เข้าตาด้วยนะครับสายเลือดน้ำเงินหนึ่ง ชอบแบบไหนอย่างไรนะครับแจ้งมาในทีมของเพชรดีบ็อกซิ่งโมชั่นจำกัดนะครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชว่าโอ้ ใส่ไปใส่ไปใส่ไปปลายยกแล้วโอ้โหเหลือเวลาแค่นิดเดียวติดเดียวอ่ะเหลืออีก7นะวิ6 5 4 3 2 1หมดยกครับหมดยกสุดท้ายครับ
โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับการรวบรวมใบให้คะแนนนะครับเนื่องจากคู่นี้นะครับเป็นการชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนที่ว่างแล้วครับของ True for You นะครับในรุ่น 122 ปอนด์ ยอดคุณพ่อครับฟ้าสุชนสิทธิ์โอยืนใจหายใจคว่ำอยู่ที่มุมแล้วครับ นี่ครับนักสู้ก็ มีบาดเจ็บกัน
กรรมการท่านที่1ครับกรรมการธีรวุฒิศรีละคร ให้มุมแดง49น้ำเงิน47กรรมการท่านที่2ครับกรรมการธนากรขันทอง ให้แดง49น้ำเงิน48และกรรมการท่านที่3ครับ กรรมการสมพรแก้วกันหาให้มุมแดง49แล้วก็น้ำเงิน47ครับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับสายเลือดบอรุ่งโรจน์ครับแชมเปี้ยน122ปอนด์ช่อง True for You ครับ
สายเลือด บอรุ่งโรจน์หรือว่าไฟเตอร์มวยไทยครับเอาเชิญเลยครับพี่โอม MBK ครับคุณ